เก็บตัวป่วนด้วยเร็วๆตายเติมมา ตายเติมมาครับเพื่อนรับสลิมอยู่เพื่อนรับสลิมให้อยู่ตายเติมมาเร็วๆ ตายเติมมาโอ้ยเฮียบ้านแตกโอเคตัวป่วนเข้าตัวป่วนเข้า NU NUA ตัวป่วนเข้าตายเติมมาครับ
เก็บนัวหน่อยครับเก็บนัวหน่อยเคลียร์นัวหน่อยเคลียร์นัวหน่อยนะ
เก็บ กิวอะไรไม่รู้ว่าตายเติมมาเร็วๆ
นัวมึงอ่านออกไหมนัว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 เนี่ย
เก็บไปดงด้วยเก็บไทยพีในดงด้วยครับ แดนแดนแดนอย่าไอแดนเข้า AI มา AI มาเร็วๆตายเติมมาตายเติมมาตายเติมมาวางพิลล่าด้านบน
AI ไหลมาแล้ว
นินเข้าไอเข้ามายืนในดงเข้ามายืนในดงไอ AI มา AI มาครับรับ damage ไปสลิมขึ้นสลิมขึ้นส่วน damage ขึ้นไปส่วน damage ครับ
เคลียร์นัวเคลียร์นัวในกลุ่มหน่อย
โคในดงอ่ะ
เคลียร์นัวในดงด้วยเคลียร์นัวในดงด้วยกดไอ้นี่ด้วย
นัวยิงนัวเลยยิงนัวเลย
ยิงนัวในดงไปยิงนัวในดงไปสลิมขึ้นเหมือนเดิม
โอ้ยโคในดงอ่ะ
แชมป์แจก AB สไนเนตี้ด้วยแชมป์แจก AB สไนตี้
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่
โดนดอนโดนดอนสกอร์ดิสไนไปเลยแล้วแจก AB ใหม่
สัตว์
แจก AB ใหม่โดน
เคลียร์นัวเคลียร์นัวนัว
สลิมขึ้นหน้า warp ด้วยสลิมขึ้นหน้าสลิมขึ้นในดงด้วยสลิมขึ้นในดงด้วยเร็วมีกิวมาเคลียร์นัวให้หมดเอานัวให้หมด
ใครจะดิสกูนักหนาวเนี่ย
เคลียร์นัวไม่หมดวะ
เคลียร์นัวให้หมดเอานัวให้หมดนัวให้หมดอย่าตกนะครับ
สกอร์หน้าดงตัวหนึ่ง
ดิสเอ็มอยู่เนี่ย
แชมป์แจก AB สไนด้วยสไนตายแล้วสไนแจมตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเจมส์ตาย
ไอ้เหี้ยเจม เอ้ยเร็วเร็วจะหมดแล้วนัวจะหมดแล้วไอ้ตัวเดียวพาราดินโอเคคุมโซนไว้วางพิล่า
แลนรับหน้าวาร์ปอยู่ครับแลนรับหน้าวาร์ปหน้าวาร์ปอยู่หน้าวาร์ปอยู่
โยโคนไปหน้า warp ด้วยโยโคนไปหน้า warp ด้วยโยโคนไปหน้า warp ด้วยเก็บซีเลบย้ายซีเลบเข้า
เอมเอม
ย้ายซีเลบเข้าคุมโซนไว้
เอมไปอยู่ตรงกลางกลางอ่ะ
คุมโซนไว้คุมโซนไว้คุมโซนไว้วางพิล่ารอบด้านโยนโคนไปหน้า warp ลงหลอดลงหลอดรอบกลุ่มด้วย
AB สไนหน่อยครับ
AB สไน AB สไนลงด้วย